เฝ้ามานานแล้ววันนี้ให้ให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลย
ที่ผายคนดีๆก็ไม่เจออุตส่าห์หนีไปตลาดมาแก้ผ้าอาบน้ำยังจะเจออีก
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ไปหนักกระบาลมึงเสียเมื่อไหร่
คนมันไม่ชอบอะครับ
จะครองโสดความสาวไม่นานใจ
มึงจะทำไมกูเล่านะ
ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ
กูชักรำคาญมึงแล้วไอ้บ้าไป
ใครจะมาเมียงมองและไม้ตา
เอ๊ะไอ้บ้ากูรำคาญ
แต่งงานเถิดน้อง
กูจะไม่ฟ้องไม่เยี่ยมมึงที่บ้าน
เดี๋ยวได้ไปยมบาลไม่สงสาร
กูชักรำคาญมึงแล้วสินะ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
เดี๋ยวฟาดกระบาลมึงเสียใจบอ
รูปร่างของพี่ก็ดีพอ
ช่างคนพ่อคนแม่มึงไง ช่างคนพ่อคนแม่มึงไง ป๋าคะ
กราบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านสท
ขอบคุณครับ
มนตรีนะครับ จากพิเศษชัยชาญนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่มาด้วยความรักมาด้วยใจนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
มองหาใครอีกอะ
สงสัยแม่กูจะตัด